หลังจากที่เกิดเหตุระเบิดที่ตลาดทับช้างอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะคะ เนื่องจากสารโพแทสเซียมคลอเรตเกิดระเบิดจนมีผู้เสียชีวิต วันนี้นะคะไปทำความรู้จักกับสารโพแทสเซียมคลอเรตกันได้จากรายงานค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุระเบิดที่ตลาดทับช้างหมู่หนึ่งตำบลทับช้างอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีเมื่อวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดโดยจากการสอบสวนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุเกิดจากสารโพแทสเซียมคลอเรตที่ใช้สำหรับการราดต้นลำไยให้ออกผลผลิตนอกฤดูเกิดระเบิดขึ้นทำให้ในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตสามรายสำหรับสารโพแทสเซียมคลอเรตที่ใช้ในการเกษตรนั้นใช้สำหรับเพื่อกระตุ้นหรือชักนำการออกดอกของลำไยเพื่อผลิตลำไยให้ออกมาไม่ตรงกับผลผลิตตามฤดูกาลเป็นการเพิ่มราคาของผลผลิตลำไยหรือแม้กระทั่งในช่วงฤดูกาลเกษตรกรก็มีการใช้สารนี้เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการออกดอกและติดผลของลำไยในฤดูกาลซึ่งเกษตรกรสวนลำไยในจังหวัดจันทบุรีก็นิยมใช้สารนี้เป็นจำนวนมาก
สารตัวนี้ที่จริงแล้วแต่ก่อนก็จะยังไม่มีการนำมาใช้ในการผลิตพืช นะครับแต่ก่อนก็จะใช้ในอุตสาหกรรมพวก พลุ ดอกไม้ไฟ แล้วก็พวกแก๊ป ไม้ขีดไฟพวกนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วสาร โพแทสเซียมคลอเรต ไม่ใช่วัตถุระเบิดเต็มรูปแบบเหมือนกับพวก ที เอ็น ที หรือวัตถุระเบิดตัวอื่น เนื่องจากว่าการเพราะว่า สารพวกนั้นมันจะมีทั้งเชื้อเพลิงและตัววัตถุระเบิดภายในตัวของมันเอง แต่โพแทสเซียมคลอเรตเนี่ยมันจะเกิดการระเบิดได้ก็ต่อเมื่อมีเชื้อเพลิงผสมเข้าไป ถึงจะเกิดการระเบิดนะครับ ที่จริงแล้วในตัวโพแทสเซียมคลอเรตเนี่ยถ้าเราใช้ในเรื่องของลำไย ถ้าใช้ของมันโดดๆเดี่ยวๆไม่ผสมสารอื่นจะไม่มีปัญหา นะครับแต่เนื่องจากในปัจจุบันแต่ละบริษัทแต่ละร้าน เขาจะ ทำเพื่อให้มันมีสูตรที่โดดเด่นและแตกต่างจากคนอื่นให้มีความเรียกว่าทำแล้วออกดอกดี เพื่อที่จะทำให้ขายดีกว่าของคนอื่นก็เลยต้องผสมสูตรแปลกๆลงไป โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการ ครับก็คือในเรื่องของการคำแนะนำในการเก็บรักษานะครับก็คือเนื่องจากว่าสารตัวนี้ คือที่ตัวการเก็บรักษานี่ก็คืออันที่หนึ่งคือพยายามแยกมันอยู่เดี่ยวๆนะครับอย่าไปผสมกับสารอื่น สอง เก็บอย่าเก็บไว้ในห้องที่มิดชิด นะครับเพราะว่าการที่มีห้องมิดชิดนี่เวลาเกิดระเบิดมันจะรุนแรงมากยิ่งขึ้น อันที่สามก็คือว่าถ้าหากเราจะ นำไปใช้ ก็ควรจะถ้าจะผสมกับสารอื่นที่เป็นตัวส่งเสริมทำให้เกิดปฏิกิริยาอย่างอื่น ควรจะผสมในน้ำ นะครับ อย่าไปผสมแห้งๆแล้วก็เก็บไว้ มันจะเกิดการอันตราย แล้ว อันสุดท้ายนะครับก็คือเกษตรกรที่จะนำไปใช้ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำในเรื่องของการใช้สารคลอเรตในการผลิตลำไยนอกฤดูอย่างถูกต้อง นะครับ
สำหรับการเก็บรักษาสารโพแทสเซียมคลอเรตควรเก็บในภาชนะบรรจุที่มิดชิด เก็บในที่เย็น และมีการระบายอากาศในพื้นที่ แยกออกจากแหล่งความร้อน หรือจุดติดไฟง่าย ควรเก็บแยกจากสารที่เข้ากันไม่ได้ เช่นสารที่ติดไฟ สารอินทรีย์ หรือสารออกซิไดซ์อื่นๆ และหลีกเลี่ยงการเก็บไว้ในพื้นไม้ ทั้งนี้เกษตรกรชาวสวนลำไยควรจะศึกษาการเก็บรักษาและวิธีใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด อย่างเช่นในอำเภอสอยดาว จนทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่สุด ศิวบุตรสมโนถ่ายภาพ สุกิจสกุลวิลาศ ทีมข่าว CTV รายงาน